ดราม่าจันจิเปิดแฟลชในคอนเสิร์ตบรูโน่ มาร์สถูกตำหนิว่าไม่มีมารยาท ล่าสุดจันจิออกมาขอโทษแล้ว น้อมรับผิดและจะไม่ทำอีก ควันหลงจากคอนเสิร์ตของบรูโน่ มาร์สครับ มีผู้ใช้ Twitter หรือว่า X คนหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับเล่าว่า เพื่อนนี่โชคร้ายมาก เจอคนไม่มีมารยาท คือเข้าใจว่าอยากถ่ายคอนเทนต์ตัวเองลง แต่มันกระทบคนอื่น แฟลชแสบตาแบบสุด และเพื่อนคือถ่ายบรูโน่บนเวทีไม่ได้เลย สงสารนาง นางสะกิดบอกแล้วว่า แสงมันทำให้คลิปคนอื่นพัง ก็ไม่สนใจ หันไปขำกับเพื่อนต่อ ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงตำหนิต่อว่ากันเยอะมากแล้วว่าไม่มีมารยาท และจากโพสต์นี้ครับได้มีจันจิเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน้อมรับค่ะผิดจริง ๆ และเธอยังได้เข้าไปชี้แจงในบัญชี X ของเธอเพิ่มเติมด้วย โดยจันจิได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ว่า ในกรณีที่มีดราม่าเรื่องเปิดแฟลชในคอนเสิร์ตบรูโน่ มาร์สจันจิไม่ใช่คนต้นคลิปค่ะ แต่จันจิเปิดแฟลชถ่ายคลิปทำให้ผู้อื่นที่อยู่ด้านหลังเดือดร้อน จันจิยอมรับในการกระทำครั้งนี้ว่าผิดไม่มีมารยาทและไร้ซึ่งการไตร่ตรอง จันจิไม่สามารถย้อนเวลาได้ จันจิได้รับบทเรียนและจะไม่ทำอีก และเธอยังได้โพสต์เพิ่มเติมด้วยครับว่า หากใครยังไม่พอใจสามารถตักเตือนได้เลยค่ะ จันจิน้อมรับขอโทษที่ทำให้ผิดหวังในการกระทำครั้งนี้